สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Pedri นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต9 work rate high high ถนัดเท้าขวา skill move 5ดาว แล้วก็ weak foot 5ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมแนะนำเป็น Shadow นะ จะได้ boost pressing กับ defending ให้สุดกันไปเลย แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี solid player flair swerve pass แล้วก็ technical dribbler ครับ ก็ไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง โหไม่ได้วะส่งมันไม่ส่งให้เบนเซม่าไง เดี๋ยวผมเตรียมไปปรับ instruction ก่อน มา Pedri step over เข้ามา ยังไงเขียวๆ เรียบร้อยลูกแรก โอ้โห สุดยอดจริง สุดยอดมาก โหผมว่ามันเล่นสนุกจริงๆว่ะ Pedri อะเล่นสนุกมากเลยอะสวยมา ดึงไว้ก่อน ยังไงอะโอ้โห นิดเดียว Pedri เราวิ่งเลย ดึงลงล่างก่อน สวย Pedri ball low มาแล้ว ลูกที่สองไม่เหลือจริงๆว่ะ มันเป็นตัวที่ผมปรับ stay back แต่ว่ามันขึ้นเติมมาโหดมากอะได้ซัดแฮตทริกนะ แต่ต้องขอเขียวๆด้วยอะผมว่าได้ว่ะ ถ้าเขียว โอ้โหชนเสานิดเดียวจริงๆ ค่อยเล่นแบบยิงประตูให้ได้ก่อนแล้วกัน แต่ตอนนี้เอา Pedri ก่อนนะ มา Pedri ball low ใส่ก้อย โอ้นิดเดียวทำท่าเหมือนจะไม่เซฟแล้ว Pedri ไป ยาวๆไป ball low ดึงไว้ก่อน ผมว่ากลับมาได้อยู่แล้ว มา Pedri โหแบบนี้ต้องส่องว่ะ ball low สองทีแล้วกัน เอาชัวร์เรียบร้อย perfect มาก ลูกแรกมาแล้วใส่ก้อย ต้องเปลี่ยนแผนละ Pedri มา ดึงไว้ก่อน Pedri เรียบร้อยดิ โอ้โห เป็นไง ball low สามที เหลี่ยมมันต้องได้จริงๆอ่ะ สวยงามนะ ดึงตัวประกบก่อน Pedri ใหม่ หนีมาก่อน ไม่ได้วะอ่ะ Pedri ball low ball low แฮตทริกไป โอ้นิดเดียว นึกว่าหายไปในก้นตาข่ายเรียบร้อยแล้วอะชิปกลางๆไป เออแฮตทริกว่าเกมที่2 5ลูกแล้วนะ step over เข้ามาได้ปะ Pedri ยังไงแบบนี้ส่องเองนะ โอ้ยติดเพื่อนเหรอ ติดเอโต้ปะเนี่ย เอโต้คืนมา Pedri ball low อีกสักทีไป การันตีประตูของจริงว่ะ โอ้โหใส่ก้อยฟินๆนะ perfect Pedri รอแล้ว เอาได้อยู่ แบบนี้นะ แบบนี้ไม่ปิดใช่ไหม เรียบร้อย <laughs> bye bye นะแบบนี้ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ Pedri อยู่ไหน โหแบบ high high ของจริงว่ะ <laughs> โอ้ยทีอยู่ข้างล่างเฉย ยาวๆได้ปะยาวๆได้ปะโอ้นิดเดียวเหลือแค่ยิงไกลปึ๊บดึงมาก่อน step over ได้ปะสวย heel to heel นะ เอาแฮตทริกไป เอาไม่ติดไม่เป็นไร elastico ปึ๊บสวย one bar perfect มากแฮตทริกแบบโคตรสวยอ่ะ อันนี้ออกจริงแล้วผมว่า โอ้โหได้อยู่ ได้อยู่ ดึงมา เออได้อยู่ ดึงมา ไปยาวๆยาวๆนะ ดูมันชนดิมันชนได้จริงๆนะโอ้สิได้ Pedri ลำบากนิดนึงได้ดู Pedri ดิ high high คือลงมาแบบช่วยเกมรับแบบดีมากอะ ยาวๆนะโอ้โหหลอก2หลอก3ว่ะ ยาวๆนะ เออดูดิ โอ้โหนิดเดียวไม่น่าเล่นต่อเลยเดี๋ยวผมชง Pedri ยับยับแล้วหลังจากนี้ผมชงแต่ Pedri แล้วมา Pedri เหมือนเดิม ซัดไกลๆ โอ้ my god โคตรเถื่อนลูกนี้แม่งยิงโคตรไกลเลยอะ Pedri เอาใหม่เป้า Pedri เอาใหม่เป้ารอเล่นมา รอบนี้ไซก้อยบ้าง โอ้นิดเดียวเอา assist เป้า <laughs> นิดเดียวจริง Pedri รอที่เดิมนะ มา Pedri ยังไง ยาวๆนะ เออ step over เข้ามา reverse หนึ่งที ไม่ใช่ เออ ไม่รู้ท่าอะไรแล้วเล่นมั่วไปก่อน ได้อยู่ โอ้โหนิดเดียวเล่นท่าแบบเพลินจริงๆอะ ลงล่างมา โอ้โห Pedri ยังไงโหเรียบร้อยแบบนี้ การันตี ประตู โอ้โห เหมือนรู้จริงๆ มันรู้จริงๆอ่ะ คือแบบ มันเป็นตัวที่ก้อยยังไงก็เข้าอ่ะ สำหรับบทสรุปของ Pedri นะ ผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ครับ shooting ผมให้ 8.5 passing ผมให้ 9.5 dribbling ผมให้ 9.5 defending ผมให้ 8.5 ถึง 9 แล้วก็ physical ผมให้ 8.5 ครับสำหรับข้อดีหลักของ Pedri เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเอาตัวรอดนะ ตรงนี้คือจุดเด่นมากๆ เป็นตัวที่พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็จ่ายบอลออกซ้ายออกขวาได้ดีมากๆ ตัวนี้เนี่ยพอมีความคล่องตัวสูงบวกกับ skill 5 weak 5ผมบอกเลยเลยว่าเป็นตัวที่แบบ perfect มากๆ เป็นตัวที่ได้บอลและแบบเสียบอลยาก แล้วก็พอมี skill อะเล่น skill และบอลติดเท้ามากๆเลยนะ และพอตัวนี้บวกกับ work rate high high มันกลายเป็นตัวที่แบบ perfect ยิ่งขึ้นไปอีกเวลาลงเกมรับหรือขึ้นเกมบุกเนี่ยมันมีส่วนร่วมเยอะมากๆ คือมันอยู่ทั่วสนามจริงๆ มันดูขยันมากอะตัวนี้เนี่ยจริงๆ ผมคิดว่ามันจะมีข้อเสียในเรื่องของความบาง แต่จริงๆ ไม่เลย มันไม่ได้บางอย่างที่คิดเลยนะ มันมุดเก่งมากในพื้นที่แคบๆแบบมันมุดไปได้ตลอดเลยนะ และถ้าให้เลือกหนึ่งข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าเป็นในเรื่องของ shooting มันก็ยิงดีนะ แต่ว่ามันยิงเบา อันนี้คือข้อเสียเลย เวลาแบบจบสกอร์ผมว่าต้องยิงติดเขียวเท่านั้นน่ะ คือเวลาผมใช้ Pedri เติมมาแล้วยิงแบบไม่ติดเขียวอะลูกมันจะกลายเป็นลูกที่แบบเบามากๆ และโกก็เซฟสบายเลยแล้วก็ในส่วนของราคาและความคุ้มค่านะครับ ถ้าถามผมว่า Pedri เนี่ยเหมาะสมกับราคาหลักล้านไหม ตอนแรกผมนึกว่า overprice ไปเยอะเลย แต่พอลองแล้วมันเหมาะสมกับราคาหลักล้านจริงๆ บวกกับ weak 5 skill 5เนี่ยตัวนี้ perfect มากๆ คือมันไม่ได้หาตัวแบบนี้ง่ายๆเนอะออกปะช่วงเนี้ยแล้วบวกกับ work rate high high อะไรเงี้ยผมว่าหาตัวที่ perfect กว่านี้ยากจริงๆว่ะ คือ Pedri เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบพิเศษเลยแบบ unique จริงๆอ่ะไม่เหมือนใครจริงๆนะ แล้วก็ตอนแรกผมกะให้ความคุ้มค่าแบบน้อยๆเลย แต่พอเล่นแล้วอ่ะผมว้าว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมให้ประมาณ7เต็ม10เลย แล้วก็ในส่วนของ tier list เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องคิดเลย tier S แน่นอน 100%คือแม่งเก่งแบบเก่งโคตรๆมันแบกทีมได้มัน 5-5 คือแบบหาคำว่า perfect กว่านี้ไม่ได้แล้วสำหรับ Pedri อ่ะอันนี้คือ Pedri ที่แบบว่า rare item นึกออกปะมันมีความ unique มีทุกอย่างครบเครื่องจริงๆอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย